จริงทุกคนต้องมีตังค์หมดแหละไม่มีตังค์มึงอยู่ไม่ได้หรอกตัวมึงเองด้วยต่อให้มึงสวยขนาดไหนมึงไม่มีเงินไม่มีใครเอามึงค่ะอันนี้คือหลักพื้นฐานเลยที่มึงพูดถูกต้องเลย ไปทำยังไงก็ได้ให้มึงเป็นกูให้ได้อะ ไปทำให้ได้เอาแค่ครึ่งนึงก่อนอย่าเพิ่งเป็นเลย
เป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์คนดังไปแล้วนะคะสำหรับแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะ มีผู้ติดตามใน Facebook กว่า สี่ ล้านคน หลังจากที่สึกออกมาเป็นฆราวาสแพรรี่ก็ตั้งใจทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริต อย่างที่ผ่านๆมา เราก็จะเห็นแพรรี่นั้นขายปลาอินทรีขายกาแฟ และที่ทำให้แพรรี่มี เอฟ ซี ให้การติดตามสั่งซื้อของเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือทุเรียนค่ะและด้วยความที่แพรรี่นั้นอยู่จังหวัดจันทบุรีด้วย ทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรีก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ด้วยความกตัญญูที่ดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง ก็ทำให้ เอฟ ซี ให้การสนับสนุนและติดตามแพรรี่จำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งแพรรี่เองก็ยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่คอยให้แง่คิดข้อคิดต่างๆ เรื่องของการใช้ชีวิตโดยเฉพาะหากมีเรื่องของวงการสงฆ์ที่มีเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้น แพรรี่เองก็จะอัดคลิปให้ข้อคิดในเรื่องของธรรมะ เตือนสติ เอฟ ซี ถึงการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้เป็นอย่างดี ด้วยความขยันของแพรรี่ จนทำให้ตอนนี้เธอกำลังสร้างบ้านหลังใหม่ ต้องบอกว่าเป็นคฤหาสน์หรูเลยก็ว่าได้ ซึ่งก่อนหน้านี้แพรรี่ได้โพสต์ข้อความถึงบ้านหลังใหม่ของตนเองว่าเคาะแล้วค่ะ ราคาบ้านหลังนี้ เก้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทถ้วน แท็กหาคุณแฟนก่อนนะคะ จะช่วยกี่บาท สู้ๆ กัดฟันสู้เพื่อครอบครัวค่ะ โมเดลบ้านหลังน้อยของดิฉัน ออกแบบและก่อสร้างโดยบริษัทวันรบอาร์ดิเทคดีไซน์จำกัด ดูตะมุตะมิอบอุ่นน่าอยู่มาก โดยแพรรี่ยังได้โพสต์ภาพพระอาจารย์ ให้พรแก่ครอบครัวให้ประสบความสำเร็จกราบเจ้าคุณอาจารย์ที่เมตตาโปรดลูกศิษย์ถึงบ้านเจ้าค่ะ
ลูกเลยที่ที่แวะมาเยี่ยมบริการมา ก็ให้มีความสุขความเจริญทั้งครอบครัวนะอ่าแล้วก็ที่ป่วยอยู่ก็เบาบางหายไปด้วยกำลังบุญบารมีของ ของครูบาอาจารย์ที่มาเยี่ยมและของลูกๆเป็นอภิชาตบุตรที่ช่วยดูแลแม่ แล้วก็ทำธุรกิจอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น พูดจาปราศัยก็ตามหรือขายของให้ให้ขายดีๆเป็นที่ถูกอกใจของแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็จะได้ สร้างฐานะสร้างครอบครัว แล้วก็ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะได้เป็นโพลมโพลมใสของลูกๆได้ได้พึ่งพิงอาศัยเป็นกำลังใจของลูกได้ทำงานกำลังใจทำงานให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่ปรารถนานะ และคุ้มครองเป็นภาษานิดหนึ่งนะ สัพพโร วินิโมโตสัพพสันตาภวาจิโตสัพพเวรมติกัน โตนิพุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะวิวัฒนสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง อาลัง
ล่าสุดมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์บูลลี่แพรรี่ถึงเรื่องบ้านว่าไม่มีเงินไม่มีใครเอาหรอก แพรรี่จึงจัดแบบชุดใหญ่อัดคลิปสวนกลับบอกว่าทุกคนต้องมีตังค์หมดไม่มีตังค์มึงอยู่ไม่ได้หรอกตัวมึงเองด้วยต่อให้มึงสวยขนาดไหนไม่มีเงินไม่มีใครเอามึงค่ะอันนี้คือหลักพื้นฐานเลยที่มึงพูดถูกต้องเลยการที่มึงจะมีใครได้มึงต้องเลี้ยงตัวเองรอดก่อนมันเป็นหลักพื้นฐานมนุษย์อย่างพ่อแม่มึงถ้าพ่อมึงไม่มีเงินแม่มึงไม่มีทางเอาพ่อมึงค่ะและไม่มีใครคบกับมึงแล้วไปนอนสะพานลอยเพื่อขอเงินคนที่เดินข้ามไปมาหรอก
มีคนบอกว่าทุกคนเดี๋ยวดิฉันเอาอันนี้ขึ้นให้ อนุมัติความเห็น แต่ว่านี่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 จริงๆมันไม่มีโปรไฟล์อะไรหรอกแต่ตอบมันหน่อยชอบพูดเรื่องนี้ จริงทุกคนต้องมีตังค์หมดแหละไม่มีตังค์มึงอยู่ไม่ได้หรอกตัวมึงเองด้วยต่อให้มึงสวยขนาดไหนมึงไม่มีเงินไม่มีใครเอามึงค่ะอันนี้คือหลักพื้นฐานเลยที่มึงพูดถูกต้องเลย การที่เราจะมีใครได้คือหนึ่งมึงต้องเลี้ยงตัวเองรอดก่อนก่อนที่มึงจะมีคู่ใช่ไหมล่ะมันหลักพื้นฐานมนุษย์อ่ะเหมือนพ่อกับแม่มึงอ่ะ จะคบกันเงี้ยมีมึงมาได้ถ้าพ่อมึงไม่มีเงินแม่มึงไม่มีทางเอาพ่อมึงค่ะอันนี้มันคือหลักการพื้นฐานเคยพูดไปหลายรอบแล้ว ไม่ต้องมาพูดค่ะ ไม่ต้องมาพูดเรื่องอะไรง่ายๆที่มันเข้าใจได้โดยพื้นฐานน่ะ ฮะไม่มีใครคบกับมึงเพื่อที่จะไปนอนสะพานลอยแล้วขอเงินคนที่เดินข้ามไปมาหรอกนะคะ อันนี้มันคือพื้นฐานเลย ฉะนั้นฉะนั้นก่อนที่มึงจะมาพิมพ์แบบนี้มึงไปมึงไปถามตั้งคำถามกับตัวเองดีกว่าว่ากูจะทำยังไงให้กูเป็นแพรรี่ให้ได้ที่กูแบบอยู่ในเวอร์ชั่นที่ มีสิทธิ์จะเลือกได้หรือ มีสิทธิ์ที่จะเป็นทางเลือก บอกผิดคนแล้วค่ะไม่ต้องมาบอกค่ะ ไม่ต้องมาบอกค่ะบอกผิดคนค่ะมันเป็นเรื่อง basic มากมึงไม่ต้องมาบอกกูค่ะเรื่องพวกนี้มึงไม่ต้องมาบอกกูค่ะมึงต้องไปสอนตัวมึงเองเลย ไปทำยังไงก็ได้ให้มึงเป็นกูให้ได้อะ ไปทำให้ได้เอาแค่ครึ่งนึงก่อนอย่าเพิ่งเป็นเลย เพราะว่า เริ่มจากทำยังไงให้สามารถ ใช้ชีวิตแบบเล่น TikTok เหมือนชาวบ้านเขาได้โดยการมีโปรไฟล์มีตัวตนให้ได้ก่อนก็ยากแล้วอะ แล้วจะมาถึงขั้นว่าจะมาเป็นแบบกูก็คงจะแบบ เฮ้ยถ้าเป็น ถ้าเป็นการเดินทางก็คือเหมือนมึงจะไป ดาวพระศุกร์อะ คงจะหลายแสนปีอยู่ หลายภพหลายชาติอยู่ก็คงทำบุญเยอะๆแล้วกัน ทำบุญเยอะๆแล้วกันมึงก็ต้องทำบุญเยอะๆอธิษฐานเวลาทำบุญก็อธิษฐานชาติหน้าขอให้ฉันเกิดมาเป็นคนมีความสามารถเป็นคนมีคนเก่งเป็นคนมีเงินมีทองเป็นคนมีเงินมีทองมีความสามารถเหมือนคนอื่นเขาฉันจะได้ไม่ต้องมาใช้ชีวิตโดยการนั่งอิจฉาคนอื่นเขาโดยที่ฉันไม่มีไม่มีอะไรมีคุณค่าในตัวเองเลยขอให้ฉันแบบได้สักครึ่งหนึ่งของแพรรี่เถอะอยากเก่งแบบมันจริงๆก็อยากเก่งแบบมันแหละแต่ไม่มีปัญญาก็เลยขออิจฉามันแล้วกันง่ายดี
แพรรี่ยังได้แชร์โพสต์เมื่อสองปีที่แล้วที่ได้แชร์คำพูดในเพจว่าอยากมีชีวิตเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติมีหมาแมวสักตัวสองตัวและมีเงินสักยี่สิบล้านแพรรี่ได้เขียนแคปชั่นว่าฝันนั้นเป็นจริงแล้วเคยโพสต์เล่นๆเมื่อสองปีที่แล้วไม่คิดว่าตอนนี้ชีวิตจะเป็นอย่างในหนังสือได้จริงๆ